ข้อที่แปดนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็การทำก็จะคล้ายๆกับข้อที่เจ็ด แต่ว่ามีปัญหานิดนึงว่านักเรียน มันมีตัวแปร x มาด้วยนะครับ มีตัวแปร x ตรงนี้ออกมานะครับ ยังไงก็ตามแต่เราต้องหา x ออกมาก่อนว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วเราถึงจะต้องไปเปรียบเทียบนะครับ ข้อมูลนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราตั้งเป้านิดนึงว่าเราจะหา x ออกมาก่อนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์กำหนด x bar มาให้ใช่ไหม x bar เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เท่ากับเจ็ดนะครับ โอเค จากสูตรของเราก็คือ x bar นะครับ ก็คือ sigma x ส่วนด้วย n sigma x ก็คือเอาข้อมูลที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกัน นักเรียนดูดีๆนะ มีเลขอะไรบ้าง มีหนึ่งนะครับ บวกกับ สาม บวกเจ็ด บวกหก บวกสิบสอง บวกแปด บวกเก้า บวกสิบเอ็ด ถัดมาบวกอะไร x บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับ x ลบสอง โอเคนะ อ่ะ นักเรียนหารด้วยอะไร นักเรียนตัวนี้นักเรียนดูดีๆนะครับ ถ้าถ้าดูไม่ดีนี่ทำผิดแน่นอนนะครับ ข้อมูลมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบตัว ที่ครูใส่วงเล็บเพื่อให้เราเห็นชัดว่าเนี่ยคือหนึ่งตัว อันนี้คือหนึ่งตัว ถ้านักเรียนไม่ใส่วงเล็บเนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะมองได้เป็นสี่ตัว จริงๆมันมีแค่สองตัวนะ สรุปว่าข้อมูลรวมแล้วมีอยู่สิบตัวนะครับ อ่ะ นักเรียนลองแทนค่านิดนึง x bar โจทย์กำหนดให้มีค่าเป็นเจ็ดใช่ไหมนักเรียนเอาตัวเลขตรงนี้บวกกันก่อน ตัวเลขรวมกันได้เป็นห้าสิบหกนะครับ ตัวแปร หนึ่ง x หนึ่ง x ได้เป็น สอง x นะครับ บวก สอง x นะ ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสิบนะครับ เอาสิบไปคูณเจ็ดได้เป็นเจ็ดสิบ เท่ากับห้าสิบหกบวกกับ สอง x นะครับ เอาห้าสิบหกย้ายเป็นลบนะครับ ได้เท่ากับสิบสี่ อ่า สิบสี่นะ อันนี้ สอง x เหมือนเดิม x เลยมีค่าเท่ากับเจ็ดนะ อ่า ได้ x ออกมาแล้วนะครับ ว่ามีค่าเป็นเจ็ดนะครับ อ่า นักเรียนเอา x เนี่ยไปแทนในข้อมูลนะครับ นี่นะ ถ้า x เป็นเจ็ด ตัวนี้เป็นอะไรนักเรียน ตัวนี้จะมีค่าเป็นแปดนะครับ ถ้า x เป็นเจ็ด ตัวนี้จะมีค่าเป็นห้า ถูกไหม โอเค อ่ะ นักเรียน เอาข้อมูลมาเรียงเลยนะ นะครับ อ่ะเรียงแล้วได้ตัวแรกเป็นเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็สาม ห้า หก แล้วก็มีเจ็ด มีแปด สองตัวนะครับ แล้วก็เก้า สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะครับ ได้เป็นแบบนี้ อ่ะโจทย์ข้อนี้นะครับ x bar รู้หรือยัง x bar รู้แล้วนะครับ นี่รู้แล้วเพราะโจทย์ให้มานะครับหน้าที่เราก็คือหาค่าของ median แล้วก็โหมดนะครับอ่ะนักเรียนมาดู median อ่ะเดี๋ยวข้อนี้เราขอคำนวณนิดนึงนะครับตำแหน่งของ median นะครับ ยังพอจำได้ไหมตำแหน่งคืออะไร n บวกหนึ่งหารด้วยสองถูกป่ะ n คือสิบบวกหนึ่งหารด้วยสองมันคือสิบเอ็ดหารด้วยสองก็คือ ห้าจุดห้า อ่ะได้มาก็คือ ห้าจุดห้า ตัวนี้ ห้าจุดห้า ดูซิมันอยู่ตรงไหนนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดห้า ต้องอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่างเจ็ดกับแปดคืออะไรนักเรียน เจ็ดจุดห้า นะครับ แสดงว่ามัธยฐานหรือมีเดียนนะครับ ได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ตัวที่ง่ายๆก็คือฐานนิยมนะครับ โหมด โหมดได้เท่าไหร่นักเรียนดูซิ โหมดได้แปดใช่ไหมโอเค ถ้าเราจะเรียงความมากความน้อยนะครับ โจทย์ข้อนี้ช้อยเขาต้องเรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมนักเรียนตัวไหนมากที่สุด โหมดมากที่สุดนะครับ โหมดนะ รองลงมาก็คือ median แล้วก็ x bar ตามลำดับนะครับ นี่ตอบนะครับ